ใจคนดั่งสายน้ำ ที่ใดต่ำก็ไหลไป ลึกสุด เกินจะวัดได้ ก็คือใจของผู้คน นิทานธรรม เรื่อง วิญญาณ ใจ จิต ชีวิตการเดินทาง การปล่อยวางและ นิพพาน ก็ สำหรับวันนี้เป็นวัน ขึ้นปีใหม่ของไทย เป็นวันสงกรานต์ ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มาพบกันในเรื่องของการฟังธรรม ซึ่งก็ เป็นโอกาสที่ไม่ได้มีบ่อยนักในการที่จะฟังธรรม ก็นับว่าเป็นความโชคดีของ พวกเรา ที่ได้มีโอกาส ได้เกิดมาพบพุทธศาสนา พบพระธรรมคำสอนนี้ เป็นสิ่งที่ยากที่สุด สายน้ำ ที่ไหลไป ย่อมห่างไกลจากขุนเขา สายน้ำนั้น ก็หมายถึงจิตใจของ พวกเรา การที่ไหลไปก็คือการที่ผ่านวัน ผ่านเวลา ย่อมห่างไกลจากขุนเขาอันหมายถึงพระธรรมคำสอน เมื่อเป็นเช่นนั้น ยิ่งนานวันจิตใจของหมู่สัตว์ ก็ยิ่งห่างไกล ออกไปจากพระธรรมคำสอน มีคำกล่าวไว้ว่า ชีวิต คือการเดินทาง วันนี้เราจะอธิบายเรื่องการเดินทางของ จิตของพวกเราในวัฏสังสารให้ได้ฟัง ขอน้อมนำเอา คำกล่าวของพระอาจารย์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน มากล่าวเป็นหัวข้อธรรมให้พวกเราได้ฟัง จิตนี้เป็นของไม่ตาย ย่อมท่องเที่ยวไปในวัฏสังสาร เมื่อ กายนี้ แตกดับลง ธาตุทั้งสี่แตกสลาย วิญญาณทั้งห้า ก็ดับลง เพราะว่าขาดปัจจัย กายดับ วิญญาณดับ จิตนี้ ไม่ดับ ย่อมออกจาก สังขาร เดินทางต่อไปตาม กรรมที่ได้กระทำไว้ ในวัฏฏะสังสารนั้น จิตนี้เป็นอย่างไร เมื่อสัมภวธาตุทั้งสอง ได้ผสมรวมกันในครรภ์ของมารดา จึงได้ถูก ไฟธาตุของมารดานั้นเผาจนแห้ง เหมือนน้ำมันหยดหนึ่งที่ติดอยู่ในครรภ์ของมารดานั้น สิ่งนั้นเรียกว่ากุลละ เมื่อมีกุลละแล้ว จิต จึงได้เข้ามาจุติ ปฏิสนธิ และอาศัยอยู่ในกุลละนั้น แต่แรกเริ่มเดิมทีจิตนี้ใสสะอาด มีขนาดไม่ใหญ่เท่า ปลายเข็ม ว่ากันว่า เข็ม ที่เล็กนั้น มาผ่า ออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งนั้น คือจิตอันใสสะอาดของหมู่สัตว์ เมื่อจิตนั้นเข้ามา จุติปฏิสนธิใน กุลละนั้นแล้ว กุลละนั้นก็ได้เจริญเติบโตขึ้น เป็นคณะ เป็นอัมพุชะก็คือเป็นก้อนเลือด หลังจากนั้นจึงได้เติบโตขึ้นเป็นปัญจสาขา ก็คือมีแขนสอง มีขาสอง และมีหัวหนึ่ง หลังจากนั้น วิญญาณทั้งห้าจึงได้ค่อยๆ เกิดมีขึ้น วิญญาณอันประกอบไปด้วยวิญญาณทางตา วิญญาณทางหู วิญญาณทางจมูก วิญญาณทางลิ้น วิญญาณทางกาย และวิญญาณทางใจ เมื่อวิญญาณนั้นได้เกิดมีขึ้นในกายสังขารนี้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์นั้นแล้ว นามรูปก็เกิดตามมา สลายตนะอันประกอบด้วยผมขนเล็บฟันหนัง และ เอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกตับปอดหัวใจ สิ่งที่เกิดเป็นอายตนะภายนอกภายในทั้งหลาย จึงได้เกิดตามมาเพื่อที่จะรอรับสัมผัสในโอกาสต่อไป บัดนี้ ชีวิต กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว พร้อมที่จะเดินทางไปในโลกนี้แล้ว ครั้นเมื่อครบกำหนดจึงได้คลอดออกมาเป็นพวกเรา ทุกๆคน พวกเรามีสถานะที่มาเช่นเดียวกันทั้งหมด ไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจน จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ทุกสิ่งก็เป็นไปตามนั้น ส่วน ความเชื่อ ตามคำสอนแต่ละลัทธิศาสนานั้นก็เป็นไป ต่างกัน แต่สัจธรรมนั้น เป็นของคู่โลกไม่มีการเปลี่ยนแปลง ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตายเป็นสัจธรรมที่อยู่คู่โลก ไม่ได้แบ่งแยกชนชาติ ไม่ได้แบ่งศาสนา นี้เรียกว่าอริยสัจธรรม คือธรรมที่เป็นจริงที่มีอยู่บนโลก เป็นเช่นนั้น แต่แรกเริ่มเดิมที ใจนี้เท่าปลายเข็ม บัดนี้เมื่อพวกเราทั้งหลายได้เกิดขึ้นมาบนโลกนี้แล้ว ใจนี้ ก็เป็นของโลก หลังจากใจนี้เข้ามา อยู่ในกายสังขารนี้แล้ว ก็ได้สมญานามตนขึ้นมาใหม่ว่าเป็นเจ้าพญาจิตรราช ผู้เป็นใหญ่ เมื่อเจ้าพญาจิตรราชนั้นเกิดขึ้นแล้ว จึงเปรียบเสมือนดัง ต้นตาลต้นใหญ่ ที่เกิดขึ้นและครอบครอง จิตดวงนั้นเอาไว้ให้อยู่ภายใต้อำนาจของเจ้าพญาจิตรราชนั้น บัดนี้ โลภะ คือใจของหมู่สัตว์ โทสะ คือใจของหมู่สัตว์ โมหะ ความมัวเมาลุ่มหลงนั้นก็คือใจของหมู่สัตว์ ตัณหาทั้งสามก็คือใจของหมู่สัตว์ได้เกิดขึ้นแล้ว ได้พอกพูนขึ้น เปรียบเสมือนกองดินที่พอกพูนที่โคนต้นตาลนั้น มากขึ้น หนาขึ้น ใหญ่ขึ้น จนบัดนี้มองไม่เห็นใจอันใสสะอาดที่เปรียบประหนึ่งปลายเข็มนั้นแล้ว ใจนี้เป็นของโลก มีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็มีใจอยู่ทั่วไป มีทั้งความพอใจ และความไม่พอใจ ไปที่ไหน ก็จะมี เมื่อเป็นเช่นนี้ ใจของมนุษย์นั้น ก็จึงได้ถูกพอกพูนไปด้วย ตัณหาทั้งสาม อันมีกามตัณหา ตัณหาในกาม ความกำหนัด ความยินดี ความพอใจใน กามตัณหานั้นอันประกอบไปด้วย ความกำหนัด กำหนัด ยินดี ความพอใจในสัตว์ สองเท้า บางคน ยินดีในสัตว์ สี่เท้า บางคนกำหนัดยินดีในสัตว์ที่ไม่มีเท้า บางคนชื่นชอบในสัตว์ที่มีเท้ามาก อย่างเช่นตะขาบ แมงมุม เป็นต้น บางคนกำหนัดยินดีใน สังขารทั้งหลายที่มีวิญญาณครอง บางคนยินดีในสังขารที่ไม่มีวิญญาณครอง เช่นเพชรนิลจินดา ทรัพย์สินเงินทอง สิ่งเหล่านี้เมื่อพอกพูนขึ้น ก็ ล้วนเรียกว่าเป็นกามตัณหา ความกำหนัดยินดีพอใจในสิ่งต่างๆ ข้อที่สองภวตัณหา ก็คือตัณหา ในภพ ความกำหนัดยินดีในการเกิดใหม่ ในภพใหม่ ในชาติใหม่ ก็ ตั้งจิตปรารถนา สร้างกุศล สร้าง อกุศล เพื่อที่จะไปเกิดในภพใหม่ สิ่งเหล่านี้เรียกว่า ภวตัณหา ตัณหาในภพ ข้อที่สาม วิภวตัณหา ตัณหาที่ปราศจากภพ การที่จะนำใจไปเกิด ในที่ต่างๆ อันปราศจากภพก็คือความหวังจะ นำใจนี้ไปนิพพาน จึงได้ไปเกิดใน อรูปภพ เทวทูต ทั้งสี่ ก็คอยหาม เจ้าตัณหาทั้งสาม ก็คอยแห่ พระอาจารย์หลวงปู่ฟั่นอาจาโรได้กล่าวไว้ว่า ตัณหารักเมีย เหมือนเชือกที่ผูกคอ ตัณหารักโลก ก็เหมือนปอที่ผูกศอก ตัณหา รักหวงในทรัพย์สมบัตินั้น ก็เหมือนตอกที่ผูกตีน บัดนี้เจ้าตัณหาทั้งสามนั้น ได้ครอบงำและพอกพูน จนมองไม่เห็นจิต ดั้งเดิม มองเห็นแต่ภูเขาที่สูงใหญ่ ต้นตาลนั้นก็ งอกงาม ใหญ่โต ถูกพอกพูนไปด้วยตัณหาต่างๆราคะ โทสะ โมหะต่างๆได้พอกพูนขึ้น มองไม่เห็นจิตอันใสสะอาดดวงเดิมเสียแล้ว กล่าวกันว่า งานทางโลก ทำไม่มีวันเสร็จ ทำตรงนี้ ก็ไปทำตรงนั้น เรื่องของโลก พูดกันเท่าไหร่ก็ไม่จบ พูดเรื่องนี้ก็ไปพูดเรื่องนั้น เป็นลักษณะนี้ กาลครั้งหนึ่ง มีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อว่าเมือง วัตตะมหานคร ที่เมืองนั้นมีสถานีรถไฟอยู่สถานีหนึ่ง มีขบวนรถไฟอยู่สองขบวน ขบวนแรกนั้นเป็นขบวนที่ จะเดินทางไปยังเมืองสวรรค์ เรียกว่าขบวนสุคติภูมิ ท่านผู้โดยสารทั้งหลายโปรดทราบ สำหรับสัมภเวสีท่านใด ที่ปรารถนาจะเดินทางไปยังเมืองสวรรค์นั้น รถไฟขบวนนี้จะเดินทาง ผ่านสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามาและชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรตี ปรนิมิตวสวัตตี ไปจนถึงสวรรค์ชั้นพรหม สัมภเวสีท่านใดที่จะเดินทางไปกับรถไฟขบวนสายนี้นั้น ก็ขอให้ท่านเตรียมสัมภาระให้พร้อม ด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ละเว้นการกระทำชั่วทั้งปวง ท่านจึงจะเดินทางไปกับขบวนรถไฟสายนี้ได้ ขอบคุณครับ รถไฟขบวนที่สอง เป็นขบวนที่จะเดินทางไปยังอบายภูมิทั้งสี่ อันได้แก่ขุมนรกทั้งหลาย เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ท่านผู้โดยสารทั้งหลายโปรดทราบ สำหรับสัมภเวสีท่านใด ที่ปรารถนาจะเดินทางไปทัวร์นรกกับขบวนรถไฟสายนี้นั้น ก็ขอให้ท่านเตรียมสัมภาระของท่านไว้ให้พร้อมในการเดินทาง ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ประกอบความชั่ว ทำกรรมทำบาป ไว้ให้มากสะสมไว้ ท่านก็จะเดินทางไปกับขบวนรถไฟสายนี้ได้ ท่านก็จะได้ไปเกิดในภูมิต่างๆตาม รถไฟขบวนสายนี้จะนำไปขอบคุณครับ เมื่อ สองพันห้าร้อย ปี ได้เกิดมีขบวนรถไฟขบวนใหม่สายหนึ่ง เป็นขบวนรถไฟ สายพิเศษ ที่ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักในเมืองวัตตะมหานครนี้ ขบวนรถไฟสายนี้ จะขนหมู่สัตว์ ออกจากเมืองวัตตะมหานครนี้ ไปยังดินแดนที่เรียกว่านิพพาน สวัสดีครับท่านสัมภเวสีทุกท่านที่ปรารถนาจะเดินทางออกจากเมืองวัตตะมหานครนี้ ไปกับ ขบวนรถไฟสายพิเศษขบวนนี้ ขบวนรถไฟสายนี้นั้นไม่ได้มีจอดแช่อยู่ในเมืองวัตตะนี้มีเป็นชั่วครั้งชั่วคราว เปรียบประหนึ่งว่าวันหนึ่งเรา หายใจ นับครั้งไม่ถ้วนนั้น มีเพียงแค่ลมหายใจ เข้าออกเพียงครั้งเดียว ในชีวิตของท่านนั้น นึกถึง พุทโธ ชั่วขณะวินาทีนั้นคือชั่วขณะเดียวที่รถไฟขบวนนี้จะมาจอดรอรับผู้โดยสาร ในวัฏฏะสังสารอันยาวไกลนี้ นับประมาณไม่ได้นั้น ขณะนี้รถไฟขบวนนี้จอดรอผู้โดยสารอยู่ จะมีกำหนดระยะเวลา สองพันห้าร้อย ปีเท่านั้น ก็ขอให้ผู้ที่จะเดินทางกับขบวนรถไฟสายนี้นั้น ได้สละสัมภาระทั้งหมด ขุดลอกกิเลสตัณหา วางใจไว้กับโลกนี้ วางโลภะ วางความโลภ วางโทสะ ความโกรธ วางความลุ่มหลง วางความพอใจ ความไม่พอใจ วางสุข วางทุกข์ วางทุกอย่าง เอาไว้บนโลกนี้เป็นของโลก วางไว้ ขุดลอกสิ่งต่างๆที่พอกพูนต้นตาลต้นนั้นออกให้หมด ท่านก็จะเห็นจิตอันใสสะอาดบริสุทธิ์ที่เป็นจิตดั้งเดิมของท่านนั้น นั่นแหละคือจิตที่จะนำขึ้นขบวนรถไฟสายนี้ได้ ก็ขอให้ผู้โดยสารทั้งหลาย จัดเตรียมสัมภาระของตัวเองขุดลอกกิเลสตัณหาออกให้หมด เราจะนำได้นำไปได้แต่เพียงจิตที่ใสสะอาด ดวงเดิมเท่านั้นขอบคุณครับ ก็สำหรับข้อธรรมข้อนี้นั้นก็เป็นข้อธรรมที่ได้อธิบายขึ้นมาใช้เวลาที่ไม่มากนัก ก็พยายามที่จะเน้นรายละเอียดในข้อธรรมในการปฏิบัติ เพื่อการเข้าถึงธรรมอันประเสริฐ อันจะนำไปถึงเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยให้เข้าถึงนิพพานนั้น สำหรับผู้ที่เคยฟังธรรมในบทคิริมานนทสูตรนั้น ก็อาจจะยังมีความสงสัยว่าการจะเข้าถึงนิพพานนั้น เอาใจไปไม่ได้เป็นอย่างไร วันนี้ก็คงพอจะเห็นแนวทาง คือการวางใจไว้กับโลกนี้เป็นอย่างไร ก่อนนั้นการที่จะพูดเรื่องธรรมก็มีหลายคนตำหนิว่าเราเป็นคฤหัสถ์เป็นผู้ครองเรือน ไม่เหมาะที่จะพูดเรื่องธรรม สำหรับผู้ที่ ได้ตำหนินั้นก็น่ากรุณา เรื่องธรรมนั้นเป็นเรื่องของทุกๆคน ไม่ใช่เรื่องของผู้ใดผู้หนึ่ง ไม่ใช่เรื่องของพระที่จะพูด ในความหมายนั้นผู้ที่เข้าไปบวชเป็นภิกษุในวัยชรา หรือว่าผู้ที่ไม่ปรารถนาจะทำมาหากิน ก็อาศัยโอกาสอันนี้แสวงหาโชค หาลาภ หาความสุขสบายด้วยการเข้าไปแฝงตัวในพุทธศาสนานั้น เขาก็ไม่เหมาะที่จะพูดเรื่องธรรม เพราะว่า จิตใจไม่ได้ปฏิบัติธรรม ก็ยังยินดีในการขับร้องในการเที่ยวเตร่ฟังเพลง การเสพอาหาร ดังนั้น เราจึงเห็นว่าเรื่องธรรมเป็นเรื่องของทุกคน ไม่ใช่เรื่องของผู้ใดผู้หนึ่ง ก็จึงได้ อธิบาย ความเป็น ตัวตนว่าทำไมเราจึงพูดเรื่องธรรม ก็ขอให้ หมู่เพื่อนทั้งหลายที่ได้กล่าวคำตำหนิก็ขอให้ ละเว้นไว้ปล่อยไว้ ดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างให้กับบนโลกนั้น ก็ไม่จำเป็นสำหรับทุกคน คนที่ปรารถนาจะนอน อยากจะหลับ เขาก็จะปิดม่าน ปิดตาไม่ได้ยินดีในแสงสว่างนั้น ส่วนคนที่ประกอบกิจการการงานก็จะมีความยินดีในแสงสว่างนั้น ก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ขอให้พวกเราได้ ประพฤติธรรมให้เหมาะแก่ตน ขอบคุณครับ